กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม Showcase ของ 619 ด้วยครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ผมอาจจะไม่ปรากฏใน Showcase ของปี 68 ก็ตาม แต่ผมก็ยังอยู่ในฐานะของเล่นอิสระครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมและก็พี่ผมเนี่ยนะครับ ก็ตามหน้าที่ภาระของตัวเองก็ตามแล้วนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าผมยังไปทำงานหรือพี่โอ๊ตไปทำงานเนี่ย เราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาอะไรตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต เอามีพี่โอ๊ตเนี่ยได้เรื่องแจ้งมานะครับ ซึ่งเขาได้ฝากข้อความมาให้ผมนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ขอขอบคุณที่ได้ติดตามรายการของบริษัทนี้ หรือผลงานต่างๆในเล่นอิสระ หลังจากนี้จะไม่ได้อยู่เบื้องหน้า เนื่องจากภาระงานอื่นที่มีมากขึ้น ต้องขอขอบคุณครับ อันนี้ของพี่โอ๊ตนะครับ ส่วนกับผมเองนะครับก็ มีเรื่องแจ้งเหมือนกันนะครับ ก็ ด้วยตัวผมตอนนี้นะครับก็ อายุ 22 นะฮะก็ขอบคุณ ของขวัญวันเกิดทุกท่านแล้วก็ขอบคุณที่ทุกท่าน birthday ให้นะฮะ ก็แน่นอนว่าตอนนี้ผมก็เข้าสู่วัยทำงานอย่างเต็มตัว แล้วก็ มีงานเป็นแหล่งแล้วนะครับ ก็เลย บอกไปใน PYL นะครับใน PYL ที่เดือนที่แล้วก็ได้เกริ่นไปคร่าวๆนะครับ ก็คือผมได้ทำงานไปรษณีย์นะฮะ ในส่วนของคัดแยกสินค้าเนาะคัดแยก นะครับไม่ใช่สินค้าเข้าไปคัดแยกกันแหละนะครับ แต่ว่า ต่อจากนี้จะเป็นเรื่องประกาศที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้แล้วนะครับ ผม นายเจษฎาพรศรีมาศนะครับ จะขออนุญาต ยุติเบื้องหน้าทุกรายการทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการที่ผมทำ หรือ รายการที่ผมเป็นพิธีกร ที่อยู่นอกค่ายก็ตาม ผมขออนุญาต ยุติแต่เพียงเท่านี้ครับ ถามว่าทำไม เนื่องด้วยนะครับตัวผมเอง นะครับมีเวลา ที่ไม่ตรงกับการที่ผมมาทำในรายการในเรื่องอิสระได้ ผมก็เลยตัดสินใจว่า ผมก็ต้องขออนุญาต ถอน ทุกรายการที่ผมเป็นพิธีกรทั้งหมด หลังจากนี้แล้วนะครับ แต่ว่า ถึงแม้ผมจะถอนจากพิธีกร แต่ผมก็ยังอยู่ นะฮะแต่อยู่ใน ฐานะของเบื้องหลัง ของรายการต่างๆรวมถึงผู้เล่นด้วยเช่นกันนะครับ แล้วถามว่าเอาแล้ว619ยังไงต่อ ก็เรื่องของ619ก็จะมีเรื่องแจ้งเหมือนกันนะครับ มันก็โยงกับสิ่งที่ผมพูดไปก็คือผมจะไม่มีเวลามา ทำรายการของบริษัทตัวเองในตอนนี้แล้วนะครับ ก็เลย ตัดสินใจตรงนี้ครับว่า หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับในปีนี้เป็นต้นไปนะครับ619ขออนุญาตพักบริษัทชั่วคราวนะครับ พักบริษัทชั่วคราว ถึงแม้ว่า619จะพัก แต่ไม่ถึงกับปิดตัว แต่ในอนาคตข้างหน้า ผมก็อาจจะปิดตัวเลยก็ได้ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนอะไรก็ได้จะไปรู้ เหมือนกันใครจะไปรู้เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันคือเรื่องของอนาคต นะครับ แล้วก็ใช่แน่นอนครับผม รายการที่ผม ทำไม่ว่าจะเป็นการคุมสไลด์หรืออะไรก็ตามแต่ ผมขออนุญาตงดเลยนะครับ เว้นแต่ว่า รายการที่ผมนั้นได้โคอยู่ ก็จะขออนุญาต อยู่ในฐานะของเบื้องหลังแล้วกัน นะครับ อย่างเช่นพวกจดคิดคำถามจดคะแนนหรืออะไรกันต่างๆอย่างนี้นะครับ ถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็จะแจ้งภายหลังอีกที ซึ่งมันก็อยู่กับเรื่องของอนาคตเหมือนกันนะครับ มันก็เนาะ นะครับ สุดท้ายนี้ก็คง ไม่มีไม่มากมายนะครับ ว่า ตั้งแต่ที่ผมไม่อยู่ในนี้ตั้งแต่ปี 2022 จนถึงปีนี้ 2025 3 ปี จากที่ผมนั้นเป็นคน ทางบ้าน จาก ที่มาเล่นเกม ในเล่นอิสระ จนถึงผมตอนนี้ก็ก้าวมาเข้าสู่ในเล่นอิสระ ในฐานะของการมาเป็น คนในเล่นแล้วคือได้เป็นส่วนหนึ่ง ในกลุ่มเล่น และได้มาสร้างความฝันตัวเองที่จากเด็กๆที่ผมเป็นคนชอบดูรายการทีวี Gameshow แล้วก็อยากทำรายการ Gameshow ในทีวี จนมาทำในออนไลน์เล่นๆกัน จนมาถึงในนี้ ก็ได้สร้างฝันของตัวเองแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการเปิดบริษัทที่ไม่เป็นของจริง มีรายการของตัวเอง เป็นรายการพิธีกรของตัวเอง และก็ของที่อื่น รวมถึงการเป็นทีมงานของรายการอื่นๆด้วยนะครับ ก็ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องขอบคุณ พี่ๆทุกคน เพื่อนๆทุกคน ที่ทำให้ผมได้มีกำลังใจในการทำรายการในการสร้างคอนเทนต์ รวมถึงต้องขอบคุณผู้เล่นทุกคน ผู้ดูผู้เล่นทุกคนด้วย ที่เข้ามาเล่น ในรายการผม นะครับ ต่อให้ มีบางสิ่งที่ผมนั้นอาจจะสร้างปัญหาหรือสร้างเรื่องเดือดร้อนให้กับ คนดูหรือผู้เล่นคนอื่นก็ตามนะครับ หรือการใช้คำพูดที่บางคนก็อาจจะ ไม่ถูกใจหรือไม่ชอบก็ตาม อันนี้ผมก็ขอโทษและขออภัยจริงๆ แล้วก็ขออโหสิกรรม มาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะด้วยตัวกับผมเองนั้นนะฮะก็อันนี้ขออนุญาต พูดจริงๆนะครับว่า มีปัญหาด้านจิตใจตั้งแต่เด็กๆแล้ว ก็เลยทำให้ ทั้งคนดูแล้วก็ หลายๆคนก็ไม่ชอบนะครับ ก็ขอโทษตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมก็มีกลอนให้กับ คุณผู้ชมท่านและก็ คนในเล่นด้วยแล้วกันนะครับ ถึงตัวผม ไม่อยู่หลังจากนี้ แต่ยังมีผลงานที่เหลืออยู่ ไม่ว่าเป็นรายการที่ on air และอย่างอื่นที่เก็บไว้และจากไป กราบขอบคุณเพื่อนพี่ที่เคารพ ที่เปิดรับ คนนี้มาเติมไฟ ทั้งผลงานรายการคือเชื้อไฟ และทำให้ ตัวผมนั้นเป็นวันนี้ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณทุกคนที่มาให้ผมอยู่จุดๆนี้ และหวังว่าสักวันหนึ่งครับ ผมจะกลับมาอย่างเต็มตัว และผมอาจจะกลับมา อย่างที่คุณอาจจะเห็นผมเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ แล้วเจอกัน ในวันที่ ทุกท่านมีความสุขครับ สวัสดีครับ